สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน คุณได้ The Star เขาได้ Ace of Pentacles นะคะ วันนี้ก็สดใสนะคะ เรื่องของการงานเด่นนะคะ มีชื่อเสียง เรื่องการเงินก็ดีนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้หมายถึงการเยียวยาจิตใจ การแก้ไขปัญหาได้แล้ว แฟนก็ได้ไพ่ดีมากๆเลย Ace of Pentacles เลยก็มีโชคลาภใหญ่นะคะ ข่าวดีอะไรที่รอคอยเงินตกเบิกอะไรต่างๆ จะได้รับตรงนั้นเงินมรดกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ก็มั่นคง ใครมีปัญหาก่อนหน้านี้เคลียร์ได้แน่นอน มีไพ่โนขึ้นมาแปลว่าบางครั้งลึกในใจเราอาจจะแอบมีความกังวลใจในบางอย่าง จักรวาลบอกว่าอย่าคิดลบนะคะ ให้คิดบวก ตอนนี้มันเป็นเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบสำหรับคุณแล้วก็แฟนคุณแล้ว Retreat นะคะ หมายถึงการคืนดีกันหรือไม่ก็หมายถึงการได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ หลังจากที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือว่าห่างเหินกันไปเนาะ คนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสได้เจอเนื้อคู่แล้วนะคะ ไพ่ Ace of Pentacles ขึ้นมาเป็นรักแท้ที่มั่นคงนะคะ แล้วคุณก็เป็น The Star ด้วย คุณมีเสน่ห์มากนะ